เพื่อนๆสวัสดีครับผม วันนี้ก็ เป็นคลิปที่2แล้วเนาะ เราก็ต้องกลับกันแล้วนะครับ มาได้ประมาณหนึ่งแล้วเนาะครับประมาณ30นาทีแล้วอนุนมงโขงก็ต้องกลับบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับค่ำแล้ว ก็ฝากเพื่อนๆหน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอนุนมงโขงหน่อยเนาะช่อง YouTube อนุนลุ่มน้ำโขงนะครับเพื่อนๆอนุนโขงก็จะได้มาทำคลิป ให้เพื่อนๆเราได้ดู ในโอกาสต่อไปเนาะ ดูวิวสวยๆครับเพื่อนๆน้ำทะเล สวยไหมครับเพื่อนๆ ดูสวยงามมากเนาะตอนค่ำๆตอนนี้ก็ประมาณเกือบทุ่มแล้วเพื่อนๆแต่แสงของน้ำนะครับแสงของน้ำ ก็สวยงามมากๆเลย นะครับ ก็อยากพาเพื่อนๆมาเที่ยวเนาะมาเที่ยว ใครมีโอกาสก็มาได้นะครับบ้านฉางเนาะบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ ก็ จะมีหาดใสๆหาดน้ำใสๆให้พี่น้องได้เที่ยวเนาะ ไม่ว่าจะเป็นหาดน้ำลินนะครับหาดพยูนหาดพลานะครับ หรือว่าจะลงไปทางสัตหีบนะครับเป็น ไปเที่ยวเรือหลวงนฤเบศรนะครับไปเที่ยว หาดนางรำนะครับไปเที่ยวแถวๆนั้นนะครับทะเลก็สวยเหมือนกันครับเพื่อนๆทะเลก็สวยเหมือนกัน ทะเลจะสวยหรือไม่สวยก็อยู่ที่ใจเราด้วยนะครับเพื่อนๆใจเรา เท่านั้นที่จะบอกว่ามันสวยหรือไม่สวยเนาะ อ่ะเพื่อนๆสวัสดีนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆเราเดินกลับไปที่รถเนาะ นะครับ พาเดินเข้ามาในป่าสนเพื่อนๆป่าสนใหญ่นี่มันร่มรื่นนะครับเพื่อนๆตอนสายๆหรือว่าตอนแดดจ้าๆนี่ก็ เป็นร่มเงาอย่างดีเลยเพื่อนๆเนาะ ใบมันหนา ใบมันหนานะครับ ใบหนา นะครับ ลานนี้เขาทำไม่ได้ดีเลยเพื่อนๆเวลาเราปูเสื่อปูอะไรเนี่ยนะครับ เนี่ยมันก็ จะรับลมทะเลพอดีเลยเนาะ รับลมทะเลพอดีเลย นะครับ ความสวยงาม ของทะเล ไทยนะครับ เวลาเราปูเสื่อแล้วนั่งกินข้าวบรรยากาศดีมากเลยเพื่อนๆ เนี่ยเขาก็เขียนป้ายติดไว้เหมือนกันนะครับเขียนป้ายติดไว้ห้ามดื่ม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ การตั้งวงดื่มสุราในช่วงนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ครับ ชายหาดนี่ก็มีที่นั่ง นะครับมีที่นั่งมี มีลานไว้ปูเสื่อแล้วก็ นั่งเนาะ เพื่อจะรับประทานอาหารนะครับ วิวตรงนี้สวยมากเลยเพื่อนๆสวยมากเลย นะครับ เดี๋ยวนุ่นลงฟงซูมให้ดู นะครับ ตอนใกล้ค่ำนะครับตอนใกล้ค่ำวิวสวยมากเลย นะครับ วิวสวยมากเลยเพื่อนๆ นะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆหน่อยนะครับฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อานนท์ลุงผงหน่อยอานนท์ลุงผงก็จะได้มาทำคลิปให้เพื่อนๆเราได้ดูอีก ในโอกาสต่อไปเนาะ คลิปนี้อานนท์ลุงผงก็คงพอแค่นี้นะครับเพื่อนๆ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่เนาะ นะครับ อานนท์ลุงผงก็ขี่มอไซค์มานะครับวันนี้ขี่มอไซค์มา วันนี้ขี่มอไซค์มาเพื่อน มันก็ค่อนข้างค่ำแล้วเนาะ มีหลายคนว่าโอ้ยรีบกลับเถอะเนาะวะนะครับมันค่ำแล้วมันมืดแล้วนะครับมืดแล้ว นะครับ เขาจะจอดเรือไว้ลอยไว้นะครับเขาจะทอดสมอไว้ ทอดสมอไว้ นะครับ ฝากคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อจะได้ดูคลิปต่อไปเนาะเพื่อนๆเนาะสวัสดีนะครับสวัสดีครับผม